แค่หน้าลอยก็พอครับ นะ มืดๆนะทาแป้งผิดเบอร์ อะไรนะฮะ ลอยพร้อมหนูได้ไหมอืมหนูแค่ขอลอยหน้าลอยตาก็พอครับ ขอบคุณครับ อ่า วิ่งร้อยเมตรมาเลยนะแม่นะดีไม่ตกน้ำตกท่า อื้อหือเข้ามากันเป็นคู่เลยนะลอยกระทงกันนะน่าอิจฉา เราก็มากับแฟนคลับไง อ่าเรามีเป็นร้อย ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปฝันเอาคืนนี้นะแม่นะ โอเคฮะ ขอบคุณครับแม่ จับมือครับได้ครับแม่ ฮะอ๋อเพิ่งเคยจับครั้งแรกนะ ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นหน่อยแม่ จริงหรือเปล่า แหมถามว่าจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคขอบคุณครับ ตื่นเต้นอยู่ครับเหงื่อแตกเป็นพักๆ เจ๊ลอยกับแฟนไหมวันนี้ อ่ะไม่มี โอ้ยตาย ข้างหลังยังไงครับง่วงกันยังฮะ นะคุณแม่หรือยังไง คุณแม่ลอยโทยังจ้าข้างหลัง โอ้ยเสียงดังฟังชัดมาก ฮะ ฮะ ไม่เห็นแม่ใส่แมส อ่ะหนุกหนานกันต่อนะครับ